สวัสดีครับยูทูบเบอร์ครีเอเตอร์ทุกท่านนะฮะ ก็วันนี้จะพามาดูหกเหลี่ยมนะครับ หรือว่า วาย ที Studio นะครับ YouTube Studio เนาะ หลายๆคนก็มีนะครับ อาจจะหลายๆคนเลยแหละนะครับ ที่เฝ้าดูอยู่นั่นแหละนะครับ ยอดวิว เวลาในการรับชมผู้ติดตามรายได้อะไรอย่างนี้นะครับ เฝ้าดูอยู่ทุกวันนะครับ มันทำไมขยับช้าจัง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับ ทั้งๆที่เราคลิปก็เยอะไลค์ก็เยอะ มันน่าจะได้เยอะๆนะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็คืออย่างนี้นะครับ ระบบ YouTube นะครับ เขาจะวิเคราะห์นะครับ นะฮะ ในช่วง ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมานะครับ เขาบอกอยู่แล้วว่าข้อมูลวิเคราะห์ของช่อง ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นยอดดูเวลาในการรับชมผู้ติดตามรายได้นะครับ เขาก็จะบอกไว้ในระยะเวลา ยี่สิบแปด วันนะครับ ที่ผ่านมานะครับ อ่ะ ไปดูกันที่รายได้เลยนะครับ ของผมก็ไม่รวยหรอกได้แค่นี้แหละนะครับ เขาก็บอกอยู่แล้วนะครับ รายได้โดยประมาณ ฟังให้ดีนะฮะ รายได้โดยประมาณนะครับ ดูกราฟิกตรงนี้นะครับ มีสี่แถวตรงนี้นะครับ ที่เป็นเส้นสีฟ้านี่ครับ นี่นะครับ ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมาเขานับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ จนถึงวันนี้วันที่ สิบเก้า เอ้ย เมื่อวาน ถึงเมื่อวาน ถึงเมื่อวานนะครับ สิบเก้า มิถุนายนนะฮะ เนี่ย สองดอลลาร์แปดเซนต์เนี่ยนะครับ เนี่ยเขานับ ยี่สิบแปด วันนะฮะ ที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องดูทุกวันนะครับ ยอดเงินน่ะ มันไม่ได้มาง่ายๆหรอกนะครับ เขามีช่วงเวลาของเขาอยู่นะครับ การประมวลผลที่จะนำเงินสู่ระบบบัญชีเรานะครับ ยี่สิบแปด วันทำการนะครับ เนี่ยทุกอย่างนะครับ เนี่ยเนื้อหายอดนิยม ยอดดู ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมาเนี่ยครับ เห็นไหม เรียลไทม์ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม ยอดดู สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่าน สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมา อ่ะ นะครับ หลายๆเรื่องนะครับ เขาจะประมวลผลอยู่ที่ ยี่สิบแปด วันทำการนะครับ ยี่สิบแปด วันนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ยอดดู สามหมื่นหกพัน ตรงนี้นะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาถึง สิบเก้า มิถุนายนเมื่อวานนี้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะฮะ เขานับทุกอย่างนะครับ ผู้ชมใหม่ ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมา ผู้ชมที่กลับมา ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมา ผู้ติดตาม ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมาเนี่ยครับ เขาจะนับ ยี่สิบแปด วันนะครับ นี่นะครับ ผู้ชมของคุณใช้ YouTube อ่า ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมาในเวลาใดบ้างนะครับ ประเภทอุปกรณ์ เวลาในการรับชม ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมานะครับ ดูนะครับ คนที่มาดูเราก็มีมือถือบ้าง คอมพิวเตอร์บ้าง แท็บเล็ตบ้าง ทีวีบ้างเนาะ นะครับ อายุ ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมานะครับ ใครดูเราอายุเท่าไหร่นะครับ นี่เขาก็บอกเรานะครับ เพศนะครับ ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมานะครับ ชายบ้างหญิงบ้าง นะครับ ภูมิศาสตร์ ไทยลาวเวียดนามนะครับ คำบรรยายอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ